จะพามาดูเชื้อรานะคะ สีขาวๆนี่เห็นไหมคะ ตรงขั้วนดอกเนี่ย อันนี้เชื้อราแป้งนะคะ จะเป็นที่ขั้วนดอกแล้วก็ใบอ่อนๆค่ะ เนี่ยเริ่มมาละ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ พอฝนตกปุ๊บบาดอกมันไม่ค่อยแห้ง ใบมันก็ไม่ค่อยแห้ง เชื้อราก็มา ก็เอาไงดีอ่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นกวดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ผสมน้ำน้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูบ้านเราก็ใช้ได้ อันนี้เอาน้ำส้มของญี่ปุ่นนะคะ ฉีด ดูจาก YouTube มาอีกทีหนึ่งค่ะ จะได้ผลหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แต่ก็ลองดูเนี่ยค่ะ เชื้อราแป้งนะคะ จะเป็นที่ขั้วนดอกแล้วก็เป็นที่ใบอ่อนๆ ปีที่แล้วต้นนี้เป็นเยอะมากนะคะ ปีนี้ถือว่าน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมาละ ไม่ต้องไปเด็ดไปทิ้งมันนะคะ ปล่อยมันไว้ไม่เป็นไร ต้นมันไม่ตายหรอกค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วดอกมันก็จะไม่แข็งแรงแค่นั้นเอง จะพามาดูเชื้อราแป้งอีกนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงใบนี่เห็นไหมคะ เนี่ยขาวๆเนี่ยเนี่ยแหละค่ะ เชื้อราแป้ง จะเอาน้ำล้างก็ได้นะคะ น้ำฉีดแล้วล้าง ก็สามารถทำได้ค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ เพราะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วค่ะ อาทิตย์หน้านี้ก็จะตกทุกวันติดต่อกัน ตายแน่ๆเลย ยาอะไรก็เอาไม่ค่อยอยู่นะคะ ฉีดอะไรก็เอาไม่อยู่ค่ะ ถ้าเชื้อราแป้งมาละ นี่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ขาวๆเนี่ย เนี่ย เชื้อราแป้ง เดี๋ยวจะเอาน้ำส้มฉีดนะคะ น้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ ของไทยก็ได้ของญี่ปุ่นก็ได้ ผสมน้ำ ก็ฉีดเฉพาะที่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเริ่มมาละ เริ่มมาละ อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยสีแดง เลื้อยหรือกึ่งเลื้อยนี่แหละค่ะ สีแดงใบด่างต้นนี้นะคะ ปีที่แล้วเป็นลุมเล้าหนักมากนะคะ ปีนี้ยังถือว่าน้อยก็มาช้านะคะ เนี่ย แต่ก็มา แต่ก็มาค่ะ อ้าว มาก็ฉีดเข้าหน้าฝนแล้วมาแล้วค่ะ น้ำส้มนะคะ น้ำส้ม ไม่ใช่น้ำส้มคั้นนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูต้นอื่นค่ะว่ามีไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ เกือบจะหกโมงละ มันเมื่อกี้ก็แดดออก แดดเสร็จก็ฝนตกฟ้าร้องอย่างแรงเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็หายไปแล้วค่ะ ไม่มีฝนแล้ว ก็เลยออกมา ตรงนี้ไม่โดนฝนเพราะว่ามัน มัน มัน มันอยู่ตรงระเบียงนะคะ ใต้ระเบียงบ้าน มันก็เลยไม่โดนฝน กำลังสวยค่ะ สีชมพูหวานเลยนะคะ หวานเลย หวานหอมเลยนะคะ อย่างกับไอติมเนี่ย หวานหอมจริงๆค่ะ สวยจังเลย สวยมาก โอลิเวียนะคะ สีชมพู ดอกตุมๆก็จะเข้มหน่อยนะคะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะ <coughs> กำลังแย้มนะคะ เนี่ย วันสองวันนี้ก็บานกันแบบเร่งรีบเลยนะคะ เนี่ย สวยงาม ต้นข้างๆนี่ก็จากดอกตุมๆเล็กๆก็ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้ว สวยด้วย ต้นเนี้ยเหมือนดอกบัวเลยนะคะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เหมือนดอกบัวเลย เนี่ยค่ะ มีอยู่น่าจะสามห้า สิบสาม สิบสี่ดอกได้ค่ะ ต้นนี้ เมื่อก่อนดกมากนะคะ ขุดย้ายมาไว้ตรงนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อยู่มานานแล้วค่ะ เก่าแก่ ดูกิ่งสิคะ สีเก่าแก่ กิ่งกระโดงไม่มาหลายปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ไม่มี ปีนี้มีมาให้สักกิ่งก็ยังดีนะคะ โอ้ยงดงามจริงๆค่ะ ชอบ สวยจังเลยอ่ะ สวย ดูสิคะ สีชมพู ขาวๆ แบบบอกบางมากเลยนะคะ ต้นข้างๆก็สีส้มค่ะ สีส้ม ดกมากนะคะต้นนี้ ดกจริงๆเนี่ยค่ะ ดอกตุมๆเพียบเลยค่ะ ดกมากต้นนี้ สีส้มนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองไม่ดกเท่าไหร่นะคะ เริ่มบานบ้างแล้ว นี่ค่ะ เริ่มบานบ้างแล้ว สีเหลืองเนี่ย ข้างๆนี่ก็เลื้อยเหมือนกันค่ะ ไนเอม่า นี่นะคะ แย้มมาบ้างแล้วค่ะ แย้มแย้มมาบ้าง บอกเป็นสีชมพูแต่มัน อื้อหือ มันเย็น มันเย็นเข้มเลยนะคะ ดอกมาแบบตุมๆนี่ออกจะเป็นสีดำๆเนี่ยค่ะ เริ่มบานเริ่มแย้มแล้วก็เป็นสีดำเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างค่ะ ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง นู่นก็ดอกใหญ่สีสวยนะคะ นี่ต้นนี้สวยมากค่ะ ดูสีนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ดอกใหญ่แล้วสีนี่สวยมากนะคะ สีแบบสุดยอดน่ะ ยังกับของปลอมเลยค่ะ สีสวยมาก มีอยู่สี่ดอกนะคะ ต้นนี้ สี่ดอก นี่ค่ะ แต่กิ่งก็มีค่ะ เพราะว่าเด็ดกิ่งตาบอดทิ้ง โคนต้นก็ยังไม่มีอะไรนะคะ มาดูดำทองค่ะ สีดำทอง อันนี้เพิ่งปลูกใหม่นะคะ สีดำทองปลูกใหม่ มีอยู่ห้าดอกค่ะ สีดำทองนะคะ ชื่อมันเขียนว่าอย่างนั้นค่ะ บุรากุ แล้วก็โก สีดำทอง อันนี้ก็ออกสีม่วงๆ จะม่วงจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็เริ่มแย้มแล้วนะคะ เริ่มแย้มแล้ว สีส้มนี่ก็ดอกใหญ่มากค่ะ สีแดงนี่กำลัง กำลังแย้มนะคะ สีแดงนี่ ข้างล่างนี่สีขาวค่ะ นี่ค่ะ สีแดง แหมกุหลาบโดนฝนนี่มันสวยนะคะ สวยจริงๆบรรยากาศตอนเย็นค่ะ มาการเร็ตก็ ใหญ่โตสวยงามค่ะ มาการเร็ตก็ ใหญ่โตสวยงาม สีเหลืองเห็นนิดเดียว โอ้โห บานเต็มต้นจริงๆเลยนะคะ มาการเร็ต สุดยอด เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงค่ะ นี่ค่ะ สีชมพู กุหลาบเลื้อยนะคะ สีชมพูแล้วก็หอมนะคะ หอมกลิ่นกุหลาบเลยล่ะค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยจริงๆเลย ไปค่ะ พาไปชม สีเหลืองนี่ก็เริ่มมาแล้วค่ะ สีเหลืองเนี่ย เสียอย่างเดียวบานเร็ว ร่วงเร็วมาก สีเหลืองเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้สีสวยค่ะ บานทนนะคะ ดอกอยู่นาน เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวนวันนี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนเย็น เริ่มบานกันมากมายแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ